อ้าวต้องถามนะครับว่า รุ่นน้องกลัวหรือไม่กลัวเออรุ่งกิจน้ำเงิน
ติดตามดูครับเจ้าบอลแสงมณีซ้ายล้วนๆครับ ซ้ายจากมันจาคีรีขอนแก่นครับ เมืองมวยเมืองกีฬาอยู่แล้วครับเอาครับขณะที่รุ่งกิจนั้นจากระนองครับ จัดมวยดีแฟนๆกันแน่นเป็นปกปิดปกติครับคุณสมิงขาววันนี้ล้นจริงๆครับสนามมวยนานาชาติรังสิต แสงมณีหนึ่งร้อยสามสิบแปดรุ่งกิจหนึ่งร้อยสามสิบเก้า แบกต่อกันนิดหน่อยครับเพื่อมนต์เสน่ห์ของมวยไทยคุณสมิงขาวครับ
อ้าวซ้ายล้วนๆทั้งคู่
ถือว่าเป็นยอดมวยประวัติศาสตร์อีกคนนึงนะครับเพราะว่าปีที่ได้ยอดมวยถ้วยพระราชทานนี่
อ้าวอ้าว
โอ้ย
อ้าวอ้าวแม่ลื่นบ่อยครับสงสัยพื้นผ้าใบจะใหม่ครับสีจะลื่นไปหน่อยครับวันนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย หวาดเสียวครับหวาดเสียวปีที่แสงมณีได้ยอดมวยนี่ได้เบิ้ลสองคนนะครับมียอดวิชาพอบุญสิทธิ์อีกคนหนึ่ง
อ้าว
โอ้ย
ลูกนี้เนี่ยโอ้โหใช้ได้เลยนะครับกระตุกเสือทีเดียวมาดูซ้าย กินยากนะครับกินกันโอ้ตีนขวาดีเหลือเกินวันนี้เอาแต่ต้องทำให้ได้ตลอดนะครับ รุ่งกิจขวาอีกทีหนึ่งแสงมณีซ้ายยังไม่ถึงตั้งรับ รุ่งกิจเอ้าซ้ายมายังติดไม่รู้ว่าใครโมโหไม่ได้เลยนะครับคุณนก
อ่าครับ กินเหลี่ยมกินทรงไปทีละนิดทีละนิดครับ เดี๋ยวดูครับสายแสงมณีจะเตะน้องอยู่หรือไม่ แม่ปกติรุ่งกิจเจอกับใครนี่ต้องเปิดเกมครับ แต่วันนี้เจอแสงมณีมาตั้งหลังหลังพิงเชือกอยู่ครับเอาครับ เดี๋ยวดูกระโดดต่อยเลยครับแสงมณีอ่ะเป็นกำลังใจให้ท้องฝั่งทั้งฝ่ายครับดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ก็มาลุ้นทางด้านรุ่งกิจเช่นเดียวกันครับตักสตูลเข้าไปแล้วมินนครเอาละครับเดี๋ยวดูยกนี้ครับไฮไลท์ชี้ชะตาครับต้องขยับแล้วนะครับรุ่งกิจแม่ไปหลังพิงเชือกนี่อาจจะไม่เข้าทรงเท่าไหร่คุณสมิงขาว
เอา
ตัวเองต้องเป็นมวยเปิดเกมนะครับ ใครที่เชียร์รุ่งกิจนั้นต้องขยับให้เร็วกว่านี้แล้วครับคุณสมิงขาวเอาได้แข้งหนึ่งแล้ว
เอา
มาอีกไหมต่อเนื่องหรือเปล่าครับเป็นคำถามครับ
เอาขยับเอาขยับมาอีก เอาขวาได้เอาซ้ายมาแสงมณีเอามาวัดกันเลยนะบอลเอา
โอ้โหแหมคู่นี้ บางทีเขาบอกว่าแหมใครเดินได้เปรียบนะครับเดินได้เปรียบเดี๋ยวต้องดูครับยกสี่ยกชี้ชะตาใครจะเดินเปิดเกม
อ่า
ขยับเข้ามาอีกโยกโยกรุ่งกิจต้องไม่เดินไม่ได้นะครับเอาขวามาซ้ายไปแสงมณีเตะได้
โอ้
โอ้เตะได้อีกดอกหนึ่งสองดอกสามดอกเอาโอ
โหอ้าวเฮลาโลเฮลาโลซ้ายเริ่มมาซ้าย้เริ่มมาอีกแล้วครับแสงมณี
อ้าวชมกันต่อยกสุดท้ายยกชิงดำครับพี่นก
อ่ะก็ถือว่าช่วยกันขับเคลื่อนวงการมวยนะครับ อนุรักษ์ส่งเสริมต่อยอดกันไปครับทำอย่างไรให้มูลค่าคำว่ามวยไทยมากที่สุดครับคุณสมิงขาวครับ
เอาไม่รู้ว่ายกนี้ใครทำชัดเจนเอ้าโอ้โหเตะได้นะครับซ้ายของแสงมณีเริ่มทำงานแล้วเอาขยับมาอีกซ้ายอีกดอกโอ้โหรุ่งกิจโต้ไม่ได้
ลุงกิตขยับเข้าไปซ้าย
แม่ถ้ามาแบบนี้เนี่ยคุณสุทธิพงศ์ครับ สร้างความปวดหัวให้น้องโบ๊ทอีกแล้วแหละครับ <laughs> คนแพ้จะเจอกับใครคนชนะจะไปเจอกับใครคุณสมิงขาว
อ้าว
โอ้โหวันนี้
อ่ะต้องขอบคุณน้องรักของเราทั้งสองคนด้วยครับคุณสุทธิพงศ์ครับบนเวที
ครับ
ถือว่าเป็นน้องรักของพวกเราครับเป็นแบบอย่างหนังตัวอย่างที่ดีทั้งสองคนนะครับ
อ่า
บนเวทีนั้นเป็นการเกาะเกมการต่อสู้และภาพจบลงแล้วแล้วดูภาพครับอาวุโสน้อยกว่านี้จะก้มก้มลงกราบรุ่นพี่ครับ
นี่แหละครับ นี่แหละครับคารวะรุ่นพี่เลยนะครับแม่แสงมณีนะครับ ยี่สิบสามจากขอนแก่นนะครับรุ่งกิจสิบแปดปีจากระนอง แล้วก็ชูมือให้นักมวยมุมแดงนะครับแสงมณีนะครับแสงมณีส.กาแฟมวยไทยเป็นฝ่ายชนะคะแนนรุ่งกิจบอรุ่งโรจน์ไปนะครับ